โอ้ยไปกัดไปกัดไปกัด ไปกัด เขาแบบ เอ้ย พ่อใหญ่นี่แม่ เอาเขาป้อนจ้าไม่แน่มันด้วยจ้า ตัวแบบไม่ร้องก็ไม่ไหว
เสียงอะไรครับ
เสียงกบ
เสียงอึ่งอ่างครับ
นี่ค่ะ มันจะปีนขึ้นมา เอาตัวใดก็ได้เดี๋ยวเอาให้ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันตีห้องทุกตัวแต่มันไม่อยากห้อง
ครับ
วันนี้ก็ห้องเนี่ย น้องมันบีบ วันอย่าไปบีบมัน เอาตัวนี้ก็ดูบ้านบีไปแน่มันโมห้อง
เอาลูกอ่ะ
อย่างตัวแม่มันกระโดดใส่หนู
อย่างก็จะจับที่หลัง เออ
จับมันบ่ เนี่ย จับ จับ เนี่ย จับจับ มันติดกระโดดใส่เป็นไปแล้วไม่แล้ว
ปันบ่ย่านอึ่งเลยวะ
อึ่งไหน
เดี๋ยว อึ่งตัวน้อยๆอึ่งเห็นบ่ เอ้ย
พ่อลูกนึง พ่อกินข้าวหมดจานเดียว
จ้าจ้าจ้า
เอา
ไหนครับเห็นจังไหนมันจังห้อง
ต้องบีบมันนะ ต้องบีบมันมันจังห่วง น้ำน้ำแบบน้ำแบบน้ำ เฮ้ยเอ้ย เอ้ย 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 พ่อใหญ่นี่แม่ เอาเขาป้องจับไม่เนี่ยมันด้วยจับ เดี๋ยวมันติดโดดนี่เอาว่างไว้ก่อนเอาว่างไว้ก่อนครับ เอ้ย เอ้ยเว้ย เว้ย เป็นไงนะโอเคไปก็ น้องบีบเข้าไปบอกเข้าไปน้องบีบจนเป็นยังสิว้าย แต่มือว้าย ปัน ปันอย่าเอามาใส่พี่ปันนี่เอาใส่หลังแม่นี่เอาใส่มันเอาใส่นี่เอาใส่มองนี้นี่ยอดกับปันนี่ โอ้ย โอ้ยไปกัดไปกัดไปกัด ไปกัด เขาปันมันสิกระโดดหนีเด้ เว้ย นี่ ได้ละ เอาไม่เอาไม่ โอ้ย ไม่อะ
ไม่ครับกันจะไปกัน
ขบ้านจับไปหนูเนี่ยขบ้านจับไปเนี่ยมัน จับตัวใหญ่หนูเนี่ยหนูยาน จะไปกระดังอยู่กระดังนี่มีกระดังอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูยินน้ำอยู่น้ำ ตะเปียที่หมอนะกี้ เอา ไปเก็บอัตนี้ วันนี้ไปถ่าย
เพลงทำงานค่ะ
กบกินได้ไหม วันนี้ไม่
กบมันสิกินปลาไหลแล้ว เห็นบ่นั่น กินปลาไหลกรึบเลย
ว่าเราออกแล้ว น้องกินแล้ว เอานี้ออก เฮ้ย ใจ ต้องตาย กัด ก็กัด
เฮ้ยกบใหญ่ครับ
กบใจครับใจครับ กบใจ
ข้าวปั้นกลัวไหมครับข้าวปั้นกลัวไหมครับ
ปันเกลือ
กลัวทำไมจับล่ะครับ น้องมันกระโดดนะครับ กัดมือ กัดมือคนคนนี้ละ กัดมือกาแล้ว
ไปเอากบมาเลย
นี่เด็กกบไหม
นี่เด็กกบ ไก่กบกัด ไป จับ
ใครจะกินข้าวบ้าง